โอ้โอ้แม่ผีอ่ะ ถึงเวลา ก็ครั้งหนึ่งนานได้มีสสตีฟนั่นได้เข้าไปขุดอยู่ในเหมืองอ่ะ มีสตีฟได้เข้าไปขุดอยู่ในเหมือง หลาง สตีฟ I am Steve สตีฟคุณอยู่ไหนสตีฟ โอ้กล้อง
ฮะ นี่คืออะไร ดูดูดู
ได้เวลา ไปฉายวิ่งเองได้ อ๋อ ก็ได้แล้วนี่ ไป ที่นี่ที่ไหน ไปทางซ้ายรัวๆสตีฟมาอยู่ที่นี่ไหมสตีฟ ฮัลโหลสตีฟ โอ้ ใช่ไม่ใช่ แบตเตอรี่นี่ ยอง ฮัลโหลใครน่ะ ก็ได้ยินเสียงกลับเลย ไปทางไหนอ่ะ
มาฮะ ครับ ไป แล้วก็ห่มไปด้วยไปนอนบ้านก่อน
พี่โดนเต็มเต็ม เทินซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูด้วยนะ ให้กูออกไปก่อน
อืม อืม
กันกันไปไอ้หนู
อ่า
เอา
วิ่งให้ไวที่สุด
ไปบ้านที่ไปนอนบ้าน
เดินมั่วๆเดี๋ยวก็เจอเอง
ไปที่สนาม
เจออีกแล้วเรามาเจอ เรามาเจอมันอีกแล้ว ตอนนี้เจอสตีฟนะครับ เจอ I am Steve โอ้ย ขี้เกียจไปหาสตีฟละ ไม่อยากไปหาเลย ไม่อยากไปหาสตีฟ สตีฟจ็อบ ติดตามใหม่ อี พี หน้านะครับทุกคน